ข้อที่สิบหกนะครับจำนวนคี่สามจำนวนเรียงกันถ้าผลบวกของคู่ที่มีค่าน้อยที่สุดเท่ากับยี่สิบสี่แล้วผลรวมของทั้งสามจำนวนเท่ากับเท่าใด อ่ะอ่านโจทย์เสร็จแล้วก็ ก็ต้องทำนะฮะลองคิดดูก่อนนะครับอันดับแรกนะ เราก็มาเริ่มจากตรงนี้ฮะ เขาบอกว่ามีจำนวนคี่นะสามตัวเรียงกันเนาะจำนวนคี่คืออะไรฮะ ยกตัวอย่างก่อนนะจำนวนคี่ก็คือ เลขคี่เนาะหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดเราสังเกตเห็นว่าแต่ละตัวนี้มันห่างกันเท่าไหร่ครับ มันห่างกันอยู่สองนะฮะ หมายความว่า ไอ้สามจำนวนนั้นน่ะ ตอนนี้เป็นอะไรเรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะสมมุติให้มันเป็นตัวแปรก่อนนะฮะ ผมจะให้เป็นอย่างนี้แล้วกัน เป็นตัวแปรสักตัวหนึ่งเนาะเป็น x แล้วกันสามจำนวนมันก็ เริ่มจาก x เนาะ ถ้าเกิดมากกว่า x ก็คือ x บวกสองถูกไหม เพราะจำนวนคี่มันจะห่างกันอยู่สองนะ แต่บางคนก็อาจจะเอา จำนวนถัดไปก็ได้นะครับ x บวกสี่แต่ผมไม่เอาผมเอาถอยกลับมาอีกตัวหนึ่ง ก็คือ x ลบสองอ่าเพราะอะไรทำไมถึงเอาถอยกลับมา เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปหาผลรวมนะฮะเอาทั้งสามตัวเนี้ยรวมกันลบสองกับสองตัวเนี้ยมันจะเจ้ากันเนาะ ลบสองบวกสองมันจะหายไปนะได้ศูนย์เนาะก็เลยเอาแบบนี้ ไอ้สามจำนวนผลรวมของสามจำนวนเนี่ยมันก็จะหาได้แบบนี้ครับ ผลรวมของสามจำนวน เราก็จะบวกกันหมดเลยเนี่ย x บวกสองนะครับ เอาไปบวก x เนาะแล้วเอาไปบวกด้วย x ลบสอง พอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยอันนี้บวกสองกับลบสองนะเอ้ยเจ้ากันนะเหลือ x บวกกันสามตัวซึ่งมันก็คือ สาม เอ็กซ์ หน้าที่ของเราแค่ไปหาใครออกมาครับ ไปหาออกมาว่า x คืออะไรแล้วแทน x ลงใน ลงในตรงนี้ <laughs> เอา x มาแทน x ตัวแปรนี้ และเอาไปคูณสามเนาะก็จะได้คำตอบว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่นะฮะ แต่ ก่อนที่เราจะตอบได้นั้นเราก็ต้องไปหาก่อนว่าเฮ้ยไอ้ x เนี่ยมันคือใครนะ หาจากไหนครับหาจากตรงนี้ครับโจทย์มันบอกต่อมาอีกว่าผลบวกของคู่ที่มีค่าน้อยที่สุด คู่ที่มีค่าน้อยที่สุดนะ เท่ากับยี่สิบสี่ คำว่าคู่เนาะมันต้องมีสองตัวนะครับ คู่มันจะมีอยู่สองตัว ตัวเลขที่น้อยที่สุดก็คือ x ลบสองกับ x แสดงว่าผลบวกของคู่ที่น้อยที่สุดก็คือเอา x ลบสองไปบวกกับ x นะ ผลรวมมันได้เท่าไหร่ฮะ ยี่สิบ สี่ x ลบสองไปบวกกับ x เนี่ย มันได้ยี่สิบสี่นะจากโจทย์บอกนะบอกว่าคู่ที่มีค่าน้อยที่สุดเนาะ ไอ้ข้อเนี้ยค่ามากสุดคือ x บวกสองแหละเพราะมันอยู่ด้านขวามือสุดเนาะ เสร็จแล้วเราก็แค่หาครับอ้าว x บวก x ได้ สอง เอ็กซ์ เนาะ ลบสองอ่ะถ้าเกิดเราโยนไปฝั่งนู้นย้ายไปเนาะก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่บวกสอง มันจะกลายเป็นยี่สิบหกใช่ปะ ก็จะได้ x ครับเท่ากับ ยี่สิบหกหารด้วยสองซึ่ง x ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบสามนี่ พอเราได้ x สิบสามปุ๊บเอา x ไปแทนใครครับเนี่ย เอา x โยนลงไปแทนตรงนี้ครับ อ่าเราแทน x ด้วยสิบสามเราก็จะได้ผลรวมของทั้งสามจำนวนออกมาเอาแทนครับ ก็จะกลายเป็นสามคูณด้วยสิบสาม สาม หนึ่ง สาม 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 เก้าข้อนี้ก็เลยตอบว่าไอ้ผลรวมของจำนวนทั้งสามตัวเนี่ย มีค่าเท่ากับสามสิบเก้านะครับ หน้าที่ของเราครับไปหาครับอันไหนสามสิบเก้า ตอบดังๆครับข้อนี้ขอไข่นี่ เจออย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับ